พรอันใด อันว่าประเสริฐแล้ว อันว่าดีแล้ว ขอจงได้มาเกิดแก่ท่านทั้งหลาย พระวัตถุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต สาธุมะกุมังกุปตยมังกุปัสสกปติยันติ นารายมากุสมาหังกยันเต อิโปกปารยันอมังกุปะสกปติยะมะกุสมากันตี อิโรสมังกุตรยันนมังกุปราอสิกิปรกันติ สาธุมะกุปรยะอมังกุมังกุปติยะมะกุกุสกปติยันติ ให้ความสุขความเจริญทั้งหลายจงมาบังเกิด เป็นดังน้ำมนต์เป็นดังน้ำทิพย์อันศักดิ์สิทธิ์ แก่มวลมนุษย์ด้วยศีลด้วยธรรม และด้วยคุณธรรมความดีทั้งปวง สาธุ